จะเป็นรอบในเวลา 16 นาฬิกาค่ะ สำหรับเดอะลองไดโนพาร์คของเราลูกค้าสามารถเดินชมได้ทุกโซน ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ไข่ไดโนเสาร์ที่
โลก ตอนนี้โชว์ของเรากำลังจะเริ่มแล้ว ขอให้สนุกกับโชว์นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่แท็กซี่ของเราด้วยค่ะ
ย้อนกลับไปสู่ยุคที่โลกยังคงปกครองด้วยสิ่ง
ครูฝึกตาคะ ตอนนี้สถานการณ์เดอะลองไดโนพาร์คเป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวครูฝึกตาตรวจสอบห้องแล็บและแจ้งรายงานผลอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นสวัสดีค่ะ เวลาอาหารเจ้าไดโลพอดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูฝึกจะหาตัวแทนผู้กล้าหนึ่งท่านค่ะ ใครอยากเป็นผู้กล้ายกมือไว้เลย โดยเจ้าไดโลของเราเนี่ยอาหารแต่ละมื้อจะแตกต่างกันออกไป โดยเจ้าไดโลมีน้ำหนักตัวถึง 400 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นอาหารที่ให้แต่ละมื้อจะต้องให้มากกว่า 50 กิโลกรัม เพื่อให้เพียงพอต่อเจ้าไดโลหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ ตอนนี้ดูจากสายสลิงนะคะ เจ้าไดโลน่าจะกำลังกินเนื้ออยู่นั่นเองค่ะ กดขึ้นได้เลยค่ะ เนื้อมีผิวหนังคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลาน สิ่งหนึ่งที่ทำให้นะคะคุณแม่เดอะลองบลูและน้องบลูจูเนียร์พิเศษกว่าแรปเตอร์ตัวอื่นในฝูง นั่นก็คือการมีแถบสีฟ้า ตั้งแต่บริเวณหัวตา ลากยาวไปจนถึงปลายหางทั้งสองข้าง นั่นจึงทำให้น้องมีสีสันโดดเด่นกว่าแรปเตอร์ตัวอื่นค่ะ ส่วนการล่าเหยื่อของเขาจะออกล่าเหยื่อเป็นกลุ่มเหมือนหมาป่า อาวุธของเขาคือเล็บเท้าที่แหลมคมเหมือนใบมีด และฟันที่คมกริบค่ะ มาพร้อมกับทายาทตัวน้อยอย่างน้องบลูจูเนียร์นั่นเอง โดยน้องบลูจูเนียร์ของเราเนี่ยอยู่ในช่วงฝึกฝนความสามารถพิเศษ และสิ่งหนึ่งที่น้องบลูจูเนียร์ของเราชื่นชอบนั่นก็คือการดื่มนม และวันนี้เราจะหาผู้กล้านะคะสองท่านมาป้อนนมน้องบลูจูเนียร์ ค่ะ เจ้าไดโลเป็นไดโนเสาร์วายร้ายของเราที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งของครูฝึก เนื่องจากไฟฟ้าเรามีปัญหาเจ้าไดโลเลยหลุดออกมาได้ค่ะ ครูฝึกระวังตัวด้วยค่ะ ตอนนี้ต้องให้ครูฝึกประจำตัวนะคะเป็นคนกันเจ้าไดโลกับนกกรงของตัวเองค่ะ ระวังนะคะ ครูฝึกระวังตัวด้วยค่ะ ระวังค่ะ ระวังนะคะคุณฝึก เจ้าไดโนเป็นไดโนเสาร์วายร้ายประจำสวนเดอะลองนะคะ
ไม่ต้องตกใจไปเลยพวกเจ้ามนุษย์ ข้าคือราชาทีเร็กซ์ที่แสนดุร้าย ข้าไม่ได้มาที่นี่